บ้านอย่างผมเห็นส้วมที่สกปรกนะครับ ก็ทนไม่ไหวนะครับ ก่อนหน้านี้สั่งนะครับตัวแบบที่ขัดมาอันนี้นะครับ มันชอบน้ำหลุดแบบนี้ครับเพื่อนๆนะครับ ก็เลยนะครับ เปลี่ยนตัวใหม่นะครับได้นะครับ รุ่นใหม่นะครับ แบบนี้มาก็ดีไซน์นะครับสวยนะครับ แล้วก็ฟังก์ชันนะครบครันนะ เหมาะสำหรับนะครับการติดนะครับ ไว้ข้างกำแพงในชุดเขาก็จะให้มาแบบนี้เลยนะ ตัวนะครับสลักตรงนี้เราสามารถเอาไปเกี่ยวแบบนี้นะครับ แล้วก็แกะนะก็แปะได้นะครับนี่นะครับแขวนได้นะครับ พวกไว้ข้างโถส้วมแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวนะครับที่ขัดค่อนข้างวัสดุแข็งแรงกว่านะครับ การใช้งานนะครับ เราก็นะ ฉีดน้ำยานะครับไปก่อนนะพอฉีดน้ำยาเสร็จแล้วนะครับ เราก็เอานะครับไปขัดได้เลยนะด้ามจับเขาค่อนข้างจะแข็งแรงนะครับ เราก็ถูนะฮะถูทำความสะอาดนะครับนี่เลยนะครับนะเราไม่ต้องทำให้แม่บ้านทำนะครับเพราะบ้านอย่างเรานะครับ มือโปรอยู่แล้วนะครับ ในการทำความสะอาดแบบนี้นะครับ พอเราใช้เสร็จใช่ไหมนะครับ เนี่ยเราก็กดนะครับชักโครกไปนะนี่ครับเพื่อนๆเห็นนะ ความสะอาดนะครับนี่นะครับ เราสามารถทำได้ทุกวันด้วยพอใช้เสร็จแล้วนะครับ เราก็ ทิ้งไว้แบบนี้ได้เลยนะครับ ด้านใต้ก็จะมีรูนะครับ ระบายน้ำเนาะก็ใครนะครับหาไปใช้นะครับ ไว้ชั้นล่างชั้นบนนะกดจิ้มได้แล้วนะครับ ที่ตะกร้าทางด้านซ้ายนะ อันนี้นะครับเอาทิ้งไปเลยนะครับไม่ใช้แล้วเนาะ